แต่โรงเรียนแห่งนี้ผมเชื่อว่าต่อให้เด็กๆไม่ได้เข้าวัดตลอดชีวิตเนี่ยผมผมคิดว่าเพียงพอเพราะเราเข้าวัดเพราะเราอยากจะหมดทุกข์เนาะแต่ที่นี่เขาก็เรียนรู้ที่จะ สุขง่ายและทุกข์ยาก มันมันเป็นชีวิตอะครับ ดีใจที่ลูกได้มาเรียนที่นี่ครับขอบคุณครับ
ไม่มีแล้ว เล่นลานเขียว เคยเกาะเกี่ยว เม็ดมะขาม ยามสุขสันต์ เจ แอล ซี ห้องมิวสิก สุดแสนมัน ภาพจำนั้น จะตราตรึงถึงวันวาย
พร้อมแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าจิตตเมตต์ที่เราเราเราอยู่มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเตรียมความพร้อมให้ลูกๆเรา พร้อมทุกๆอย่างนะครับ เด็กเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมที่จะตกตรงไหนก็ สามารถงอกเงยได้ตรงนั้นนะครับ
ปา เจ นะ จาริยะ โห ติ คุณ ตา
เด็กๆทำให้คุณครูเชื่อมากๆเลยว่า ไม่ว่าอะไร ยากแค่ไหนเด็กๆก็ทำได้ทุกอย่าง ต่อไปนี้ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้นะลูกนะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน มุ่งหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของ โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี
ซึ่งมีคำพูดหนึ่งค่ะที่ครูกรมบอกเราแล้วรู้สึกว่า เราได้เรียนรู้สิ่งนั้นคือ ไม่ว่าเด็กจะไปช้าหรือเร็วเขาก็จะได้ปรับตัว ลูกจะไม่ได้เรียนรู้ว่ายากแค่ไหนก็ผ่านไปได้มันเป็นมันเป็นคำที่เด็กไม่เข้าใจแต่พอวันที่เขาไปปั่นจักรยานแล้วเขาบอกว่า มันยากมากค่ะแต่ว่าหนูผ่านไปได้แล้ว คือทุกวันนี้สิ่งนี้เราก็ใช้ในการที่เราจะคิดทุกครั้งว่า ถ้าเราจะทำบางอย่างกับลูก เราจะพลาดอะไรกับชีวิตของเขาบ้าง
คนดี เราไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ ไปคดโกงใคร จงใช้
อยากจะเรียกที่นี่ว่าเหมือนเป็นโรงเรียนชีวิตนะคะ ที่มันไม่ใช่แค่ว่าเรา เห็นเด็กๆเราเติบโตอะค่ะแต่พ่อแม่ก็เหมือนกันนะคะ เราได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะที่จะ ไว้ใจ วางใจแล้วก็ เฝ้าและรอ ในวันที่เราเห็นว่า ในวันที่เราจะได้เห็นว่าเขาผลิบานแบบนี้ค่ะครู ขอบคุณคุณครูที่ให้โอกาสให้เราได้เห็นลูกๆของเราทุกคนนะคะ ได้เติบโต แบบที่เขาเป็น ในแบบของแต่ละคน และเราก็ได้เห็นจริงๆว่า เขาผลิบานในรูปแบบของตัวเอง แบบที่แตกต่างกันได้สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ เคยมีคนบอกว่า ต้นไม้อะค่ะ เขาโตได้ด้วยเงาคน แต่วันนี้ค่ะเราได้เห็นว่าสิ่งที่ลูกๆเราเติบโตอะค่ะ เขาโตได้ด้วยเงาครู
จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม